สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาพบกับโฟ KRsmartCar ครับ พบกันเช่นเคย ก็มีโปรโมชั่นพิเศษอีกเช่นเคยครับ มาคราวนี้เลยกับ เอ็ม จี แซด เอส นะครับ เอ็ม จี แซด เอส หนึ่งจุดห้า ดี ปี สองพันยี่สิบ ครับ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และสุดพิเศษในวันนี้ครับผม เรามาลดราคากันไปก่อนเลย สองหมื่น บาทครับ เหลือเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ก็จะ พิเศษจะสวยจะ เรียบหรูดูแพงแบบไหนบ้างครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันได้เลย ด้านหน้านี้ครับ โลโก้ใหญ่ๆแบบนี้ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ และมีระบบไฟ daylight ให้เรียบร้อย ตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะ อ่า
อ่า
สีสันโดยรวมนี่คือได้ค่อนข้างเดิมเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวให้ดู โครงสร้างเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ บอกแล้วนะครับผมเราไม่ได้อวยแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง แล้วก็ไม่ได้แบบโจมตีแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง เพราะเรามีจัดจำหน่ายทุกแบรนด์นะครับ อ่ะโอเคครับ อันนี้เดี๋ยว จะไปขัดล้างทำสปาให้นะครับ เพราะว่ารถเพิ่งจะ ย้ายสาขามานะครับโครงทรงโครงสร้างทุกอย่างดีหมดนะ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ อ่าระบบทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับผมก็คือเครื่องยนต์มันจะเป็นบล็อกไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าเขาให้ body มาค่อนข้างใหญ่ อ่า มาดูกันที่ ล้อแม็กกันต่อ ล้อแม็กเดิมศูนย์ เอ็ม จี เลยนะครับผมยาง สองหนึ่งห้าหกสิบ เป็นแม็กขอบ สิบหก ยางนี่คือเป็นยางใหม่นะที่เราเปลี่ยนให้นะครับ เป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ แล้วก็เรื่องยางเนี่ยเรามีรับประกันให้ด้วยนะอ่าเราย้อนกลับไปไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู ต่างๆเนี่ยเราก็มีรับประกันให้นะครับ รับประกันให้จริงๆนะ มี ใบรับประกันออกให้วันรับรถนะครับ ไม่ได้แบบรับประกันปากเปล่า นะครับ อ่ะนี่ครับผม เก็บทุกรายละเอียดเลยนะเนี่ย ก็จะเป็นงานโครมงโครเมียมที่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ คิ้วกันศาสตร์ก็จะเป็นของ เอ็ม จี แซด เอส ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มี แหลกหลังคาเรียบร้อยนะครับรีโมทครับ จะได้เป็นรีโมทกุญแจมาหนึ่งดอก แบบนี้
ครับผม
อันนี้เดี๋ยว option ด้านในจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเรื่องเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังรอบคันอยู่แล้วนะครับ นี่จะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะครับ
สวยนะ
งานแผงประตูต่างๆนี่คือเหมือนกันหมดเลยนะ โอเค แล้วก็นี่ครับ แผ่นเพจขาดไปได้เลย นี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของเติมลมยางนะครับ อ่ะ ด้านท้ายครับ เฮ้ย ขอไปครับ ประตูด้านหลัง
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
<laughs> ด้านท้าย <laughs> ยังไม่ถึงด้านท้ายนะครับ
ใจเราไปด้านซ้ายมาแล้ว
โอเคครับผมนี่ครับใหม่เลี่ยมทุกจุดนะอ่า
เออ
เลขไมล์ก็ไม่เยอะด้วยนะครับ แล้วก็ได้ดิสเบรกสี่ล้อ ดิสเบรกสี่ล้อรุ่นนี้คือได้ระบบเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะ อ่า เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ ก็รุ่นนี้พิเศษก็คือจะได้เป็น แซด เอส i Smart นะครับ ได้เป็นรุ่น D น่าจะเป็น D บวก D พัทนะครับ อ่า ด้านท้ายก็กว้างๆนะครับผม ของทรงของสร้างเดิมหมดนะครับ อ่า
ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปขัดล้างทำสปาให้นะครับ อ่ะ ลองดูกันแบบว่าเต็มๆด้านท้ายนะครับ นี่มีเซนทรงเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะ อ่า กล้องถอยลงถอยหลังมีให้พร้อมนะครับ อ่า เสาคงเสาอากาศที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ มีให้เรียบร้อย แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี สวยๆเลยนะครับ ส่วนต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะ เอ่อ ถังฝาถังน้ำมันอ่ะจะอยู่ทางฝั่งคนขับ
อ่า
นะครับ อ่า อ่า มีเจ้าหน้าที่ขับรถเข้ามาก็ใช้ เอ็ม จี นะ
อ่า
<laughs> โอเคครับ
ไปพี่พกไปฝั่งนู้น
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดประตูนี้ดูก่อนครับ
เฮ้ยลืมเปิดให้ดูเลยนะก็
<laughs> นี่ครับผม ใหม่เลี่ยมทุกจุดนะครับ แล้วก็เบาะนี่ไม่มีแบบแตกร้าว อ่า ไม่มีเหี่ยวย่นตรงไหนเลยนะ นะครับ โอเคครับ มา เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถให้ ได้รับฟังกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน เอ้ย <laughs> สวยงามขนาดไหน เครื่องยนต์มันจะดังท่อมันจะดังหรือเปล่า อ่า เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะ แล้วเขาก็มีแจ้งเตือนนะครับ ว่า เออ เราลืมปิดอะไรตรงไหนยังไงอ่ะ
น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อย
เป็นไงครับ
กรุณาแวะเติมน้ำมัน
โอเคครับ เดี๋ยวเบาเพลงก่อน อ่ะ นี่ก็เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นโลนะครับ
ไหนตรงไหน
เลขไมล์อยู่ตรงนี้
อ๋อตรงนี้
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันกว่าโล นะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ปิดประตูสักบานเลย
เปิดฝาโปรงด้วย
อ่า ใช่ครับ เขาก็เตือนหมดเลยนะ อ่า แล้วก็มีแบบโหมดต่างๆ ให้แบบได้เลือกได้ตั้งค่ากัน แต่ทีเนี้ยเออ รถมัน เปิดประตูอยู่นะครับ แล้วก็น้ำมันพอดีกำลังจะหมดนะครับ อ่ะ นี่มาแล้ว นี่ครับ เซตตั้งค่าได้นะครับผมเลือกโหมดดูอันนู้นอันนี้อันนั้นได้เลย นะครับ ตามนี้ นะครับผม แล้วก็มีระบบสั่งการด้วยเสียง
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
ขอเส้นทางไปปั๊มน้ำมันใกล้ๆ
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งปั๊มน้ำมัน
เนี่ยครับก็ประมาณนี้
อ่า
นะครับประมาณนี้ประมาณนี้
อะไร
อ่า
ขอโทษฉันไม่
เอาครับ <laughs> อ่าพอดีเรารีวิวอยู่นะครับโอเค อ่าแล้วก็จะมีพวก เอ่อดูสภาพอากาศนะครับอุณหภูมิแอร์ก็คือปรับแบบดิจิตอลได้เลย นะครับแล้วก็อันนี้เรายังไม่ได้เข้าสู่ระบบ นะครับผมก็จะมีโหมดต่างๆให้ได้เลือกนะครับก็คือเข้าระบบของ เอ็ม จี นะครับแล้วก็ไปโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็เชื่อมต่อเข้าไปได้เลยนะครับจะไปเข้าสู่โหมดระบบนำทางอะไรต่างๆเนี่ยได้เลย อ่าแล้วก็มีอันไหนนะ
ไอ้ตั้งค่ารถ
อ่า ตั้งค่ารถยนต์ อันนี้ก็คือ ก็พิเศษอีกแบบหนึ่งนะ อ่าอันนี้เกี่ยวกับเออระบบใช้งานแบบกลางคืนอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือต้องต้องแยกส่วนกันไปแล้วก็โหมดตรงเนี้ยมันตั้งค่าได้นะครับสำหรับเรื่องของพวงมาลัยรถอ่ะอันนี้ก็คือแบบเบาแบบเบานี่คือเบาจริงๆนะเนี่ย เนี่ย
อ่า
เนี่ยครับ เบาวิวเลยหรือว่าจะลองลองแบบมาเล่นดูก่อนได้นะครับ
ได้
หรือว่าแบบความมาตรฐานมันก็จะเริ่ม ตึงๆขึ้นมาหน่อยนะครับเนี่ย เนี่ย ก็เริ่มเริ่มออกแรงเริ่มต้องใช้แรงนะครับผมหรือว่าถ้าเอาแบบมั่นคงมันก็จะ หนักหน่วงหน่อยสำหรับพวงมาลัยนะครับมันก็จะไม่วืบวาบไม่เบาจนเกินไปนะครับ
เราเริ่มเลยละ
ใช่ครับก็เอ่อระหว่างความมั่นคงกับความมาตรฐานนะมันจะแตกต่างกันไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าเอาความมั่นคงกับความเบาแบบมา เปรียบเทียบใช้กันอะเบานี่คือแบบเบาวิวเลยนะ ใช่ครับตอบโจทย์นะสำหรับบางทีแบบว่าเออแขนเราปวดหรือว่าเราแบบไม่ได้ต้องการจะออกแรงเยอะขนาดนั้นแล้วก็ขับแบบชิลๆสบายๆเงี้ยก็ใช้แบบพวงมาลัยเบาได้เลยนะครับแล้วก็มีระบบ Cruise Control ให้เรียบร้อย นะครับผมก็คือตอบโจทย์นะสั่งการด้วยเสียงได้อะไรได้นะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้านี่คือบูหนังมาหมดเลยนะครับนี่อันนี้เป็นหนังสีน้ำตาลอันนี้จะเป็นหนังสีดำนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นระบบ multifunction สองข้าง เอ่อฝั่งไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายคู่กับระบบควบคุมความเร็วนะครับส่วนที่เกี่ยวกับระบบปัดน้ำฝนอะไรเงี้ยก็อยู่ด้านขวา
ครับผม
เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ครับแล้วก็มีช่องชาร์จไฟอ่าช่องเสียบ ยู เอส บี ต่างๆครบนะครับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีช่องชาร์จไฟด้านหลังให้ด้วยนะครับช่อง ยู เอส บี อ่าแล้วก็ผ้าหลังคานะจะบุแบบนุ่มๆมาเลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะไปสปาให้ใหม่นะครับ มีกระจกสองหน้าสองฝั่งนี่ ก็สำเนารถนะครับ อ่ะอันนี้เป็นชื่อของ เค อาร์ แล้วดูได้นะครับผมเอ่อเป็นรถเจ้าของเดียวป้ายแดงมานะพอมาอยู่โอนเข้าที่เรานะก็จะเป็นลำดับที่สองนะครับรถปีสองพันยี่สิบจดทะเบียนมีนาปีหกสี่นะครับก็น่าจะจดยี่สิบเอ็ด นะครับผมแล้วก็เนี่ยราคาตามที่แจ้งเลย สามแสนเจ็ดหมื่น เราไม่ขายครับวันนี้เราขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับนี่อ่าจัดราคาให้ก่อนเลยนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปสรุปแล้วเดี๋ยวจัดโปรเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ไปครับ อ่ะโอเคครับก็ ฝากกันไว้ด้วยนะกับ เอ็ม จี แซด เอส iSmart นะครับ หนึ่งจุดห้า ดี ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมจาก สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเหลือเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับและสุดพิเศษไปมากกว่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่รับชมจนมาถึงท้ายคลิปนะครับรับส่วนลดไปเลยทันทีเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่น บาทครับเหลือเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยทุกๆช่องทางของ KRsmartCar ครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับซื้อเงินสดไม่บวกแวตเพิ่มมีเรื่องพร้อมโอนซื้อเงินผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับก็เดี๋ยวคลิปถัดไปครับจะมีรถอะไรมาให้รับชมกันฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ